มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนฝนตกหนัก 24-25 นี้นะคะ กรมอุตุเตือนฝนถล่มภาคใต้ได้รับผลกระทบหนักค่ะ วันที่ 23 ธันวาคม 2563 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรง จากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะคะ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกบางในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนบริเวณยอดดอยแล้วก็ยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศหนาวเย็นนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะคะ จะมีกำลังปานกลาง ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ อนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเข้ามาในบริเวณอ่าวไทยแล้วก็เคลื่อนออกไปทะเลอันดามันในช่วงวันที่ 24-25 ธันวาคม 63 ทำให้ภาคใต้นะคะจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง แล้วก็พังงาค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กขณะนี้นะคะลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรง ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันลดลงในระยะนี้ค่ะ ภาคเหนือนะคะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 10-16 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 24-30 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 3-10 องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 12-16 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 26-28 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูนะคะจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 6-14 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางค่ะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 16-20 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 16-21 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 21-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 29-33 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังแล้วก็สตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 21-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 20-22 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ